ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນແມ່?
ຖ່ານ ເຕົາອົບ.
ຈູດຖ່ານ. ບໍ່ມີຖ່ານ ບໍ່ມີຖ່ານດັງແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ມີຖ່ານດັງ.
ອີແມ່ຊິດັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈະໄດ້ດັງມາແຕ່ໃດແລ້ວ.
ບໍ່ ໄດ້ດັງມາແຕ່ດົນແລ້ວບໍ່?
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ໂຕນີ້ກໍພາຍກິນຢ່າງດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີມືຖື ຫ້ອຍໃສ່ແອວ.
ໄປ ຊິໄປໃສນະ?
ພຸ້ນແລ້ວ ພຸ້ນ.
ຮະ?
ໄປພຸ້ນ.
ເອີ ໄປແລ້ວ ແຕ່ເດິກແຕ່ເຊົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປກິນຢູ່ທົ່ງພຸ້ນແຫຼະ. ອາກາດດີ
ອາກາດດີອີກແລ້ວ ມີຂອງກິນແລ້ວອາກາດດີຕະຫຼອດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງບໍ່ ຍາຍຈູດເຕົາ.
ອີແມ່ບໍ່ກິນບໍ່? ອີແມ່ກິນໝູບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໄປ ກິນສອງຄົນອີກແລ້ວ. ໄອ້ໄຊເອີຍ ຂອບຄຸນໄອ້ໄຊເດີ. ໄປ ພົບພໍ້ກັນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ເອົາເຄື່ອງໄປຢູ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ຢູ່ປາຍໄມ້ ຍາກຊິຂຶ້ນອັນນີ້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ນ້ອງລັດຂຶ້ນໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຈະຄວາມຂຶ້ນໄດ້ຍາມໃດກໍໄດ້.
ເດີ ຊິປ້ອນເຕົ້າຂຶ້ນເດີ.
ໂອ້ຍ ຂາສັ່ນຫຍອກໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຫາບ່ອນວາງດີໆກ່ອນ ເຄື່ອງຈະຫາ ໂຕມັນແລ້ວລະ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ມາອັນນັ້ນເບິ່ງ ສຳຫຼວດເບິ່ງຊ້ຳໃດ ອັນນີ້ຮ້ານກໍວ່າຍັງແຂງແຮງດີບໍ່ນະ.
ບໍ່ມີເວລາພີ່ນ້ອງ.
ຊິປ້ອນຂຶ້ນເດີ.
ມາ ມາ. ສັ່ນພີ່ນ້ອງ. ໜ້າທີ່ບໍ່?
ເອົາ ເລັວ ໜຶ່ງ ສອງ
ສາມ
ສາມ.
ໂອ້ໂຫ ອັນນີ້ກໍໄດ້. ມາພີ່ນ້ອງ ປົດກ່ອນ ປົດເອົາ ປົດອອກກ່ອນ.
ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຂຶ້ນມາທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຂຶ້ນມາຢູ່ເທິງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເອົາ ຈັບ ເດໄປໃກ້
ໆ ມືສັ່ນພີ່ນ້ອງ.
ເຕີມນ້ຳກ່ອນ.
ເອົາບ່ວງບໍ່ ເອົາຖ້ວຍນີ້ຕັກ ມັນຊິເຫ່ຍໂພດ. ນ້ຳຊຸບກໍເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງແດ່ນີ້.
เดี๋ยวอุ่นเหิมอยู่พอแล้วก็สิใส่ผักนี่
ตอน มาไว้ก่อน
เฮ็ดแนวใดล่ะบัด
นะขามันฮ้อน
มันตีบ่ได้เด้อนี่ <laughs> บ่แม่นอากาศร้อนเด้อพี่น้องเด้อ คือเหือแตกนี่คือย่าน <laughs>
โอ้บรรยากาศโคตรได้เลยพี่น้องสิบอกว่า
ป๊า ดทางดังพู้นพี่น้องเอ้ย
ความสุขเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างทางการเนาะ
ความสุข
เว้าได้ยายห่างพี่น้องข้าแต่เว้า
สบายดี ความสุข ของทุกคนกะ
ก็คือกัน
ส่วนหลายกะ อันนี้แหละ กินว่าซั่นซะเรื่องกินนี่
ที่หนึ่ง
อยากถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เด้พี่น้องเนาะของแต่ละคนในเรื่องกิน
อ่ะขอสิใส่นี่ถือ ขอสิใส่
ขอ
เร็ว
ใส่ก็ได้มั้ง
เออจะใส่บ่คือข้อยอ่ะ
<laughs> ขอใส่ก็ได้วะ
พี่น้องมึงเนี่ยค่ะ
ขอใส่ก็ได
แจ่วเด้ก็บ่ทันปรุง
้ นะ ใส่ไหวซื่อๆเนาะ มึงไม่ถูกอะ อ้วนๆพี่น้องคำแซงเรา
เอ้ย
นี่
เอาน้ำมันขึ้นก่อนเอามา
ก่อนอื่นก็ขอบคุณทาง ไปยังอ้ายใหญ่ใจดีเนาะ อ้ายชัยเด้อขอบคุณอ้ายชัยหลายๆเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อที่เอ็นดู โตนสงสารน้องๆเนาะให้ ได้กินทุกเดือนทุกเดือนอยู่เนาะอ้ายเพิ่นก็ว่า
ได้กินของดีๆเนาะ
น้องรัฐอยากกินอิหยังน้องรัฐก็บ่พลาดแล้วหมูกระทะเนาะที่แรกน่ะอ้ายเพิ่นอยากให้ไปกินอันอาหารบุฟเฟต์ทะเลพี่น้อง
ยังสิไปอยู่อ้ายเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าเอามากินแบบ
เออ แต่ว่า
ก่อนเปิดงาน
หายาก่อน <laughs> นี่นะ
ก่อนเนาะเปิดงานก็คือเปิดงานสีลงไห้ลงหน้านี่แหละพี่น้อง
เพราะว่าเฮาสิลงหน้ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เนาะ
มื้อ อื่นมื้อฮื้ อก็ลงเกี่ยวข้าวเลยพี่น้อง
นี่มันเดืองเบิดแล้วพี่น้อง
เฮาก็เลยว่าถือโอกาสกินซะในมื้อนี้
เดืองเบิดแล้วนี่อันนี้ดำน้ำล้างโมนี่ก็เดืองก่อนโมนะนี่
<laughs> นี่ให้ดำก่อนโมงก็สิลุยเลยมื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยก็ลุยให้นี่เลย
โอ้ ยองเนาะ จะมาจำผมไอ้อดีแท้ๆ <laughs> กว่าเข่าก็ได้พี่น้อง
ผมมันจืดแล้วได้
บ่เออเหยียดอะ มาพี่น้องบัดนี้ จุ่มจิ้มเรา หน้าตาสีสันเป็นตะกินอันนี้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มึงเนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงบ่ได้ยินเสียงอยู่บ่
แจ๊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 
จะบ่เฮ็ดอันนี้ก่อนเฮ้ยน้ำมันให้มันน้ำมันมันได้ลง
แจ๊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 พี่น้องเอ้ย
มือก็สิสั่นแน่เด้อพี่น้อง อ่ะ
เอาเฮ็ดลงก่อน
เอาเฮ็ดแบบคือได้ผูกเขาหั่นนะ
ของหมักเด้อนี่พี่น้อง
บ่เอาเป็นแบบต่างๆนี่เฮ้ยต่างๆเนี่ยนี่
บ่ตั้งบ่แต่งมันแหละ
<laughs> เมียพี่น้อง ย่านลูกไผ่กับลูกเคยเอ้ยย่านลูกไผ่กับลูกชายตกลงหาน นี่ เรื่องคักอะดีเนาะ ข้าวเฮา
มาเด้อบ่ได้อยากเด้ออยู่ไกลอยู่เคียงนำมื้อนี้เด้อได้ยินเสียงกับ มาเด้อมาเด้อ
บ่อยู่ไกลบ่ไกล
กิน ข้าวนำกันพี่น้องกินข้าวนำกัน
เสียดายบ่มีไข่เนาะ
ใครขอบ่
บ่ไข่จะมันเหี่ยว <laughs> ไข่จะมันเหี่ยว
เดี๋ยวได้สิหาหน่วยในโลก
เออไปเอาละแม่ไข่ไก่ดุงค่ำหั่น
เฮ็ดหยังไกลๆบ่
เอามาใส่นี่เฮ้ยหน่อยหนึ่งหั่นเร็วๆ ไปเอานะ
เฮ็ดได้ก็ไปเอาข่อยการอยากลง
ข่อยบ่ฮู้บ่อน
<coughs> เอาในโลก
ไปเอาจ้ะ
สะยังบ่ฮู้บ่ มาพี่น้อง ลงมือ <coughs> ใส่เลยถั่วแจ่วมาสิปรุงนี่ บ่เบิ่งตีนย่อเบิ่งตีนมัน เออ
<laughs> ตรงยอตีน อันนี้อันเคลื่อนที่ ใส่ลงไปจังซี่
ถ่ายเล่นไหวพี่น้องเบิ่งกว้างๆบรรยากาศสุดยอดอีหล
เนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย
ี โอ้โห
โอ้ย เสียไปเด้พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง คำแรก <laughs>
มันแดกหลายเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
คำแรกพี่น้อง
ใส่เจียวมันโอ้ยใส่ทู โอ้ยังขวนอยู่
โอ้ หน้าตอน งาม
แบบเอ้ยพี่น้อง
รู้สึกว่ากินมันนี่แจกได้
เนาะ เราบ่ได้กินโดนเด้
บรรยากาศไห้บ่
อืม
มาพี่น้องคำแรกคำแรก
แบบเอ้ยพี่น้อง ผัก กินผักไปนั่นมันจะมีวิตามินพี่น้อง
มาเลยมาเลยมาเลย
อืม อ่า อืม
ยังเย็น
แซ่บ
แต่จะหอนซะละ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยติดหน้าข่อยแล้วเนาะ บัดอัน
ตอนนี้
แม่ใหญ่เมื่อจังสิต้มเมื่อให้หลานนำพี่น้อง หลานไปโรงเรียน น้องแก่นไปโรงเรียน น้ำบกเลยเฮ้ย ป๊าดเขา แซ่บมะลิมันมีผักต่างสายเด้มันก็เลยแซ่บ กิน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 พี่น้อง ใส่คำโตๆ
สุดยอดเลย มันไปทางไหนมื้อนี่น้องรัตพี่น้อง อยู่นี่นี่แล้วเพื่อที่ลงจากหาดนี้ได้นี่บะ
คำ ไม่คำเนาะ
ตอนนี้ก็ ประมาณ9 โมงพี่น้อง9 โมงเช้า คือมันยังเช้าอยู่ แล้วน้องรัตออกไปซื้อ ซี้นหมูอยู่ตลาดนัดบ้านบึงขามเนาะ ออกไปซื้ออยู่นอกมาพี่น้องเป็นตลาดตอนเช้าตลาดนัด
คนบ่หลายหลาย บ่คือวันอาทิตย์
มันจะไปช่วย
อีโมเขาก็ยังหลายบ่หลาย ปกตินี่ คันไปสวยนี่บ่ทันเขาพี่น้อง
ดีเลยแหละจะไปทัน
เขาขายบ่ขาด เพราะว่าคือว่าแต่ช่วงนี้เงินก็หายากแน่เขาก็สิประหยัดประหยัดแน่เนาะใส่ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหละพี่น้อง ดูสิ คนขายเครื่องก็บ่หลายมื้อเช้า โอ้ไปแห้งเลย อ่า
บรรยากาศ
เนาะ
คักแฮงอีหลี
นอนอยู่นี่ก็ได้โลดแล้วพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็นอน
กินแล้วสิเฮ็ดอันนั้น พากันเฮ็ดอัน
เป็นโฮงห้ำ
เหล้าอัน
หลอกเขาวะ
บ่อนเมี้ยนข้าวบ่อนเก็บข้าวข้าวพรพี่น้อง
บอนเก็บเขา เฮาสิไปตัดมาอีกบ่
เอาไม้ปีกไม้นั้นมาเฮ็ด
มาเด้อพี่น้องเด้อ คือสิอัน FC เบิ่งนี่คือสิเบิ่งแบบว่าโอ้ยมีโอกาส
อยากนำนะ
อยากมาเยี่ยมมายามเด้พาเฮ็ดแหน่เด้อแบบนี้สิว่าอยู่เด้นะ
กินน่ะกินอยู่ไสก็ได้เนาะหมูกระทะ กิน ตอนใดก็กินได้ว่าซั่นซะแต่ว่ากินแบบในกลางแบบ บรรยากาศแบบนี้นี่ บ่มีเลยพี่น้องหายากเลยบ่อนนี้บ่อนเดียวซะ
สุดยอด
ที่นี้ที่เดียว เห็นบ่ บ่ไทยเชย
บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ก็มีแบบบ้านหลายคนว่าอัน คำแสงกับน้องรัฐ อัน เสียงธรรมชาติสวยงามดีคือบ่เฮ็ดเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวอีซังนะ เฮาก็อยากเฮ็ดอยู่พี่น้อง
ไปสิมา
<laughs> มันไกลพี่น้องเพิ่นสิบอกแล้ว ข้ามทางไปหันมานี่มันก็ยากแน่ มันก็บ่สะดวกสบายแน่เนาะ คือยามน้ำได้นี่ก็ข้ามบ่ได้ คันยามแล้งนี่มันก็เบิด ป่ามันก็เป็นป่าแบบใบไม้ร่นอีสานธรรมดาเนาะ มีแต่ยามหน้านี่แหละมันแบบเขียวตากับยามใบไม้ป่งนะ คันแบบว่ามันอยู่แคมทางแหน่อีสานแหน่มันใกล้บ้านใกล้ ถนนหนทางใหญ่แหน่ก็พออยากเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งอนาคตภายข้างหน้าพุ่นแหละ <laughs> แต่ตอนนี้
ถ้าเบิ่งอนาคต
กินก่อน
สิกินแกบ่กินเกลือ
<laughs> ตอนนี้ กินหมูกระทะก่อนพี่น้อง เลย
แบบนี้โบชอบ
เลย จะเอาคืนเรื่องเนาะ บรรยากาศก็ได้ ลมว่อยว่อยพี่น้อง เปิดเพลงใส่เนาะ คนละปองอยู่ปื้ออยู่ไปเปื่อย <laughs> มัน
เคยเล่า
ฟิวแม่น ได้เคยดาว หลายคนก็อยากกินเคยลาว
ตั้งใจกินลีโอแล้ว
<laughs> ให้พี่ๆฝากมาหา
เขาว่าเบียร์ลาวแสบเขาว่า
คนลาวอยากกินเบียร์ไทยคนไทยอยากกินเบียร์ลาว
คำแสงกับ คำแสงอัน แสบคำแสงกับลีโอและ <coughs> เรียกว่าหงทองพุ่นแหละ
ดีเก็บซี่
อย่าติ้งอย่าติ้งอย่าติ้ง
ไม่ใช่การเนี่ย อ้าวคือบ่ดกดำนะบ้านนี้
มาพี่น้องหลังจากกินอิ่มท้อง ตาก็อยากหลับพี่น้องมานี่เอ้า
อยากนอนบ่นี่เลยโดดพี่น้องเอ้
อยากนอนก็พออยากนอนมัน
ยอากาศก็ได้
เดี๋ยวสิไปหาเอาโอมามัดใส่พี่น้องอย่างมานอนเนาะ
มานอนเด้อ
มามัดใส่เสาตัวนี้แล้วก็มัดใส่งาตัวนี้
เป็นเสาเสะบ่เสะอีปานนี้สิ
แล้วก็นอนวางนี่ขาดก็ลงนั่นเลย เนาะพี่น้อง
เอาเสื้อมาห้องไว้อยู่ตาราง
ไป
นี่
เดี๋ยวสิพากัน
เก็บกู้ก่อนพี่น้อง
เก็บ เนาะแล้วก็ สิไปพักผ่อนกันจักหน่อยเนาะแล้วสิพากันมาเฮ็ดอัน
ทำงานต่อ
นี้ ยังเวียกยังหลายอย่างเติบเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาเพลพอดีพี่น้อง 11 โมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ
พอดีฮอดทั้งเช้าทั้งเพล
พอดีฮอดเพลพอดีเนาะ
จึงได้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเฮาหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยอีกเมื่อหน้าเนาะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อไอ้ไส้เด้ออยู่ดีมีแฮง
สุขภาพแข็งแรงดีเด้อรอวันรอคืนเด้ออ้ายเด้อขอบคุณหลายๆ ก็ขอบคุณ FC เนาะที่เบิ่งติดตามชมคลิปของเราแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เด้
ไป ขอบคุณทุกๆคนเด้ อที่ต้นเบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะก็
อ ขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำ
อ่ะ
ไปบ๊ายบายพี่น้อง
เนาะ สิไล่อำลาเลยเด้อแล้วก็จั่งสิไปอัน
คักหลายพี่น้อง
เฮ็ดงานเนาะ
คักหลายมื้อนี้แซ่บหลายเนาะรู้สึกว่าแซ่บหลายกินหลายเนาะ
จุ๊บข่อยนะแม่
เพราะว่าคำแสงก็
เอา
ลุกแต่ไข้เนาะถือว่ายังบ่ทันได้เต็มร้อยเนาะพอดีแบบกำลังกิน อันนั้นเต็มอิ่มมื้อนี้พี่น้องอิ่มแฮงอีหลีเนาะ ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้า EP หน้าเนาะอย่าลืม
ให้กำลังใจติ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะอ่ะ
โอ้ยบ่ถูกเอาใหม่
บ่
อันนี้บัดได้เอาเจ้าไข่เขาบ่เบิ่งหัวแตกจะโลด
เอาเลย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 